ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะครับผมกับคลิปรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Mighty Morphin Red Ranger Jason Mighty Morphin Yellow Ranger Trini นะฮะกับ Mighty Morphin Red Ranger Trini แล้วก็ Mighty Morphin Yellow Ranger Jason เนี่ยจะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยนะครับโอเคครับผมแกะแพ็คออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเห็นตามนี้เลยนะว่าทางฝั่งซ้ายที่เป็นงานพวกกล่องเดี่ยวเนี่ยของจะน้อยกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกล่องเนี่ยกล่องทางขวาเนี่ยเห็นมือผมไหมทางขวานี่นะฮะของจะจัดเต็มมากซึ่งมันจะไปคล้ายๆกับอันนี้กับงานกล่องนี้นะฮะของอดัมนะฮะเพราะว่าอดัมเนี่ยเห็นไหมว่าอาวุธให้มาครบเลยซึ่งเป็นงานกล่องใหม่นะฮะที่เป็นการรีใหม่ยังเป็นกล่องขาวอยู่นะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้แถมของเก่ามาให้เขาแถมของใหม่มาก็คือพวกอาวุธ blaster พวกนี้ครบเลยนะฮะจริงๆตั้งแต่แคทเธอรีนไอชาแล้วก็อดัมเนี่ยจะจัดแบบนี้มาให้ทั้งหมดเลยนะฮะจะครบหมดเลยทั้งอาวุธในหลายรูปแบบของเขาที่ออกมานะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้นะสำหรับคนที่คิดจะเก็บ Lightning Collection นะครับถ้าคุณอยากได้อาวุธครบๆเนี่ยเรามาเก็บพวกแพ็ครุ่นใหม่ๆได้เลยแพ็ครุ่นเก่าจะไม่มีแบบนี้นะฮะจะมีอยู่แค่เนี้ยแถมมาแค่ blaster เนี่ยถ้าที่จะไม่ผิดน่าจะเป็นแค่ใครนะบิลลี่แซกไหมแซกหรือบิลลี่ไม่รู้ที่เขาจะได้แถมแบบอาวุธมาเพิ่มอ่ะน่าจะเป็นบิลลี่นะฮะคิดว่าน่าจะเป็นบิลลี่นะที่แถมอาวุธมากกว่าชิ้นหนึ่งนะฮะไอ้ตรง power gun power blade พวกเนี้ยนะครับผมต่อมาจะเป็น effect part นะ effect part ก็ของทีนี่เนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้นะฮะสีเหลืองๆเนี่ยใช้กับ dagger ถามผมผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะฮะเนี่ยไม่ค่อยสวยถูกใจผมเท่าไหร่ มันประมาณเนี้ยไม่ค่อยสวยนะฮะแต่ของเจสันที่แถมมาเนี่ย เนี่ยอย่างของเจสันที่ที่แถมมาเนี่ยมันก็ไม่สวยถูกใจผมหรอกแต่ว่ามันก็สวยกว่าของของทีนี่เห็นไหม นี่ฮะ ก็เป็นอันที่แตกต่างกันนะซึ่งผมถามผมผมว่า Effect Part ไม่ค่อยได้ใช้หรอกกับ Power Ranger เพราะว่ามันไม่สวยอยู่แล้วนะฮะ เออเมื่อกี้หยิบไหนๆก็หยิบมาละหยิบกริดให้ดูอีกนี่นะฮะ นี่กริดนะฮะในกล้องสีอาจจะดูไม่ต่างกันแต่ว่าของจริงต่างกันนะฮะ สีไม่เหมือนกันนะ สีทางซ้ายมือเนี่ย มันจะ เหลืองเข้มกว่านะสีทางขวามือเนี่ยมันจะออกเหลืองอ่อนนะฮะตามรูปเลยนะตามพวกนี้เห็นไหม ตามของเจสันกับทีนี่เลยนะฮะเพราะว่าชุดมันก็จะกลืนไปกับอาวุธนะครับ ที่แตกต่างกันอีกก็คืออันนี้นะฮะ ตูด ของ dagger ถ้าเป็น dagger ของทีนี่เนี่ยมันจะมีรูนะฮะเอาไว้ยิงตอน Power Buster ได้แต่ของเจสันเนี่ยไม่มีเขาทำตันมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาลืมทำหรือว่า เหตุผลอะไรมันถึงไม่มี ท่อให้ยิงหรือว่าจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้ แล้วเขามาแก้ไขในในของเจสันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันแหละ นะครับแล้วก็เล่นแทนกันไม่ได้เลยนะเออ ผมไม่ได้บอกนะว่าผมหาเจอแล้วนะฮะ dagger ผมเจออยู่ในโรงรถนะครับผมผมมาเจอชิ้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ลูกน้องผมเจออีกชิ้นหนึ่งนะฮะผมก็ขอบคุณมากๆมันทำให้ผมไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะฮะ ก็โอเค อาวุธนะฮะมีปืนมาให้ ซึ่ง ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ งานไม่ได้ปราณีตขึ้นเลยนะครับผมของใหม่แทนที่จะปราณีตไม่ ทำสีเลอะกว่าสีเก่าอีกนะฮะเห็นปะ อันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่นะฮะสีดูสังเกตดิเขาลงสีเก็บไม่คมเท่าอันเก่าด้วยซ้ำนะฮะ ก็นี้เป็นจุดต่างนะ อีกอันหนึ่ง นะครับผมแต่ว่า ถ้าคุณเก็บแพ็คพวกรุ่นใหม่คุณจะได้ Power Base เวอร์ชันที่เป็นแบบ ยังไม่ได้กางดาบออกมากับ Power Base ที่แบบกางดาบแล้วออกมานะฮะก็แถมมา น่าจะตั้งแต่ชุดของเอ่อ อย่างที่บอกน่าจะเป็นตั้งแต่ชุดของใครนะ แคทเธอรีนไอชาแล้วก็อดัมนะฮะจะเป็นแบบนั้นที่จะมี ตัว อาวุธเสริมอย่างนี้มาให้ครบๆเลยนะครับ ในส่วนของทีนี่กับเจสัน accessory ที่ต่างกันอย่างชัดเจนเนี่ยก็จบแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูของ สีแดงกันบ้างนะครับผมสีแดงก็ แน่นอนดาบ นะฮะ เมื่อกี้กริดต่างไปแล้วดาบต่างกันไหมมาดูกันดาบนี่ต่างกัน ชัดเจนนะฮะ ใครที่จะเก็บดาบนะฮะจะเก็บสีแดงตัวนี้นะฮะตัวที่ผมชี้อยู่นะ ทำใจไว้เลยนะฮะว่าถ้าคุณเอาดาบมาเล่นแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่ดาบสีจะลอกนะฮะผมเพราะว่าเขาลงสีแดงไปก่อนแล้วเขาเอาสีทองไอ้สีเงินทาแล้วมันทาน้อยเรื่องไงไม่รู้แหละดูดิ ลอกนะฮะผมก็ไม่ได้เอามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะผมก็เล่นมาฟันอยู่สองสามทีอะไรเงี้ยกลับมาดูอีกทีถลอกแล้วนะฮะมือก็เลอะดาบมือก็ดำไปแล้วมือของเจสันตัวนี้ดำปีไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันโดนด้ามดาบ เลอะนะฮะเขาทำสีไม่ดีอะเอาง่ายๆว่ารุ่นนี้ทำสีไม่ดีซึ่งเล่มนี้ก็ทำสีได้ดีขึ้นนะฮะมันน่าจะทนขึ้นแหละผมคิดว่านะ แต่จุดที่แตกต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือนี่ความสวยงามนะฮะ ผมมีอีกเล่มหนึ่งผมมีเจสันสองตัวนะฮะนี่ให้ดูงี้ เห็นหรือเปล่าว่าของเจสันนั้นอีกอันหนึ่งเนี่ย มันจะมีสีทอง นะฮะถึงมันจะลงสีไม่ครบก็ตาม <laughs> นะฮะอ่ะดูอันนี้ดิลงสีดาบไม่คลองไม่ครบอยู่ดี นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็จะมีสีทองเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็จะปล่อยบลือไปเลยนะฮะไม่มีนะครับผม แล้วสีพลาสติกตรงแดงๆมันก็จะมีความชมแดงอ่อนนะฮะอันนี้ก็จะแดงเข้มนิดหนึ่ง ตามตัวของของเรนเจอร์เลยนะครับก็เป็นจุดที่แตกต่างกันของอาวุธสองตัวนี้นะ ซึ่งถามว่าเล่นแทนกันได้ไหมเล่นแทนกันได้นะฮะเพราะว่าจุดประสงค์ผมถามผมนะผมออกออกชุดนี้มาเนี่ยเขามีอยู่สองจุดประสงค์ก็คือหนึ่ง จะขายเพราะว่าคู่นี้ เขาเคยสวีทวีวีกัน ใน comic นะฮะเล่มเล่มหนึ่งเขาก็จีบกันอยู่ประมาณสักสามสี่เล่มประมาณนั้นแหละ นะครับผม แล้วก็มีการสลับพลังกัน ด้วยนะฮะเขาเลยทำขายอันนั้นเป็นหนึ่ง อันที่สองเนี่ย เขาออกมาเติมมาแก้พวกทุกตัวเก่านะฮะ ก็เลยจะออกมาเนี้ยอาวุธอย่างเงี้ยอาวุธอย่างเงี้ยก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผม ดูเอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์ดาบ คนเรื่องเลยนะฮะ เอฟเฟกต์ยุคแรกๆมาแบบ โอ้ ดูไม่ได้เลย นะฮะถามว่าสวยมันมันก็พอดูพอดูได้นะฮะเนี่ย มันก็พอดูได้นะฮะแต่พอเทียบกับอันเนี้ย อืม ดูเท่กว่าจมเลยนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่าอันนี้เท่กว่านะฮะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องว่า มันอาจจะหลุดได้ก็ต้องหามุมแทงให้มันล็อกกันไว้ดีๆนะครับเห็นไหมต่างกันเยอะเลยนะดู ทรงพลังไม่เท่ากันเลยนะฮะสองอันเนี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ มี power gun อันเดียวอันนี้ power gun power blade นะฮะแล้วก็ power blade รูปแบบที่เก็บเรียบร้อยไว้นะครับ หน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะ หน้าตาก็ให้ดูของที่นี่ก่อน นี่ ทีนี่ในเวอร์ชั่นของซีรีส์เนี่ย เขาจะหน้าแบบนี้ ส่วนใน comic มันจะไม่ใช่หน้าแบบนี้หรอกนะฮะ แต่เขาทำแบบนี้ออกมาก็ อืม ถ้าไม่บอกเป็นทีนี่มันก็โอเคอะแต่พอบอกเป็นทีนี่แล้วผมว่าเขาหน้ากลมไปหน่อย ทีนี่ตัวจริงหน้าเขาจะเรียวเห็นไหมในทีวีซีรีส์ทำหน้าเรียว กว่านะฮะ เห็นไหมอันนี้กลมกลมแบบโอ้โห แก้มแตกอะนะฮะ เขาไม่ได้กลมขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดไม่บอกเป็นทีนี่ก็โอเค หน้าที่นายใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ต่างกันถามผมว่าเล่นด้วยกันได้ไหมน่าจะเล่นได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู มันจะมีตอนที่ต้องเปลี่ยนหัวให้ดู เพราะว่ามันมีเหตุนะฮะ ไอ้หัวนี่แหละที่ผมต้องมาทำคลิปเปรียบเทียบคลิปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูหัวให้เสร็จก่อน ส่วนนี้เป็นของเจสันนะฮะ ไม่บอกคุณจะรู้ไหมว่าเป็นคนคนเดียวกัน คนละเรื่องเลยนะ เจสันฉบับทีวีซีรีส์ก็ก็ทรงหนึ่งก็จะดูโตหน่อย เจสัน ฉบับนี้ก็ ไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นเจสันดูไม่ออก อ่ะอย่างเงี้ยดูปุ๊บเอ้ยเจสันนี่วางหัววางไว้สองหัวเนี่ยเอ๊ะเจสันไอ้นี่ใคร ใครวะ ไม่รู้เลยนะเพราะว่าใน comic เขาก็หล่อกว่านี้ผมเขาก็สวยกว่านี้แล้วปากเขาไม่ได้เทาอย่างงี้อืไม่ได้น้ำตาลนี่เขาไม่ได้ดูดบุหรี่มามันจะได้ค้ำขนาดนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มาถ้าไม่บอกว่ามากับแพ็กเจสันน่ะมันเอาไปเล่นกับหัวอื่นก็โอเคอยู่แหละ แต่พอมากับแบบเจสันเงี้ยโอ้โห ผมว่า มันพอดูได้แต่ว่า หัวอย่างนี้สวยกว่านะฮะสวยกว่าเยอะเลย ถ้าทำหน้าเด็กกว่านี้หน่อยก็จะอืม perfect เลยนะฮะสำหรับสองตัวนี้นะ ก็เบื้องต้นก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะที่ผมต้องแกะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอันนี้ ผมจะให้ดูเปรียบเทียบกัน ที่เขาบอกว่าเขาทำมาชดใช้กรรมเนี่ย มันเป็นแบบนี้เห็นหัวป่ะ เพื่อนๆเห็นหัวไหมฮะ คนละ feel เลยนะ ไอหัวออกมาก่อนเนี่ยมันรีนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากไอฉบับ หนังโรงหรือเปล่ามันถึงรีขนาดนั้นเนี่ยแต่เวอร์ชันที่ควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้ควรจะกลมแบบของที่นี่เนี่ย นะฮะ ก็ มันเปลี่ยนกันเล่นได้ผมเปลี่ยนให้ดู นะฮะว้าย อือ อือ นี่ เปลี่ยนออกมาแล้วเป็นไงรอเลย นะฮะโอ้โห หล่อเท่เลย นะครับ สมบูรณ์แบบนะฮะเป็น Red Ranger ที่สมบูรณ์แบบตัวแรกของของอันนี้เลยนะของลายนี่นะส่วนเห็นไหมพอเปลี่ยนปุ๊บโอ้โห จริงๆหัวที่ออกแบบมามันจะดูโตกว่าปกตินะฮะที่ของทีนี่เพราะว่าเขาตั้งใจจะเอามาใช้เปลี่ยนหัวไอ้นี่แน่นอนอยู่แล้วถามผมนะ หรือไม่ก็จะไปใช้ในหัวในเวอร์ชันของ remaster นะก็คือปั้นทีเดียวแล้วก็ใช้ยาว นะครับผมมันก็เลยแบบเห็นไหม ขี้เหร่เนาะ ดูแปลกๆเลยพอเปลี่ยนหัวมาอยู่กับตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โหหัวโตแปลกเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูของที่นี่บ้าง ของที่นี่ก็เป็นเหมือนกันนะฮะเห็นไหม มันจะ เรียวๆไม่กลมนะฮะ แต่ของของเจสันมันจะกลมกว่าเห็นไหม ตาเตอก็ไม่เท่ากันนะ เห็นป่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู นะฮะแป๊บหนึ่ง เนี่ยดู โคตรตลกเลยหัว หัวมันจะแบนๆนะฮะ เนี่ย คอก็จะสั้น นะฮะ แล้วที่นี่แหละทีนี้สวยขึ้นเยอะเลยเห็นไหม พอเปลี่ยนหัวนะแต่ข้อเสียก็คือสีมันไม่เหมือนกันนะฮะพอสีไม่เหมือนกันปุ๊บ เข้าเปลี่ยนแล้วใช้ไม่ได้อย่างของสีแดงเนี่ยมันยังพอกลืนกันอยู่นะฮะต่างกันนิดหน่อยมันก็ ว้าย ทำไมหัวหมุนได้ มันหลวมนะฮะ อย่างสีแดงยังพอกลืนนะยังพอนิดหน่อยนะฮะแต่ของเหลืองแบบไม่ได้เลย นะครับ นี่แล้วก็มีจุดแตกต่างกันอีกนะฮะตรงเข็มขัดเมื่อกี้ยังไม่ให้ดู นะครับ เข็มขัด ชัดๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูชัดๆ เข็มขัดไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ เข็มขัดอันเก่าเนี่ยสีดำข้างๆแบบนี้จะไม่มีแบบนี้จะมีสีดำๆเห็นไหม ตรงตัวเข็มขัดนะฮะแล้วก็นี่จะเป็นปั๊มนูนนะ อันนี้ไม่ปั๊มนูนแล้วนะอันนี้ปั๊มเป็นเหรียญเลย ก็จะเป็นการแตกต่างกันด้วยนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันถอดเปลี่ยนได้ไหมแต่ไม่น่าได้ นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาเนี่ย เขาจะเอาไว้ ไป ใส่ใน remaster นะฮะ ก็คือถ้าคุณพูดตรงๆเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้ อยากรีบเล่น Power Ranger มากขนาดนั้น นะฮะ ยืนไว้ โหนี่หล่อจริงนะเจสัน ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าคุณต้องรีบเล่นหน้าขนาดนั้นนะฮะ ผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องซื้อทั้งสี่กล่องนี้เลยนะครับผมคุณไปรอซื้อ ตัวของ Remaster เลยก็ได้มันออกภายในปีนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ทั้งห้าทั้งหกคนอะทั้งสีแดงยังถึงสีเขียวเลยนะฮะไม่แน่ใจว่า White Ranger จะออกไหมแต่คิดว่าคงออกแหละแต่ว่าอาจจะออกปีหน้าอะไรอย่างนี้ นะครับผมผมดูส่งมาแล้วดูรีวิวฝรั่งมาเรียบร้อยแล้ว Blue Ranger สวยมากนะฮะ Yellow Ranger ตัวนั้นก็สวยนะฮะแขนขาก็จะใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหมอย่างแขนขาของของรุ่น ใหม่มันจะแบบขยับผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ นี่ผู้หญิงมันจะแบบมี ขยับเหมือนผู้ชายได้นะฮะแล้วก็เป็น double joint แบบนี้นะฮะ แต่ว่า วันนี้ผู้หญิงเก่าเห็นป่ะเนี่ย ไม่มีนะฮะหมุนไม่ได้ ต้นแขนหมุนไม่ได้ ไม่มีเห็นไหมฮะแขนก็เป็น single joint ก็ จะ ไม่ perfect เท่าไหร่นะฮะ แล้วอย่างเงี้ยสีมันไม่ตรงใช่ไหมล่ะมันไม่ตรงกับตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนไม่รีบเนี่ยไปซื้อตัวของ remaster เลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าอย่างแฟน ผมยังผมไม่ใช่เป็นแฟนสิถ้าอย่างผมอ่ะ ผมก็เก็บหมดนะถ้ามันออกมาก็คือผมซื้อไปแล้วยังไงออกมาก็ต้องซื้อต่อนะฮะซื้อใหม่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคนไหนยังไม่ได้เก็บเนี่ยแล้วจะเก็บเนี่ยผมแนะนำให้ remaster น่าจะ เหมาะที่สุดเพราะว่า ขาเขอก็ นะพูดทุกคลิปเลยอ่ะขารุ่นใหม่ผู้หญิงดีแล้วนะฮะเห็นไหมขยับได้สบายเลยนะฮะไม่ไม่ไม่ ดูของผู้หญิง ดูดูโอ้ นี่ของทีนี่ยังดีนะถ้าคุณไปเจอของคิมเบอร์รี่นะคุณจะแบบโอ้โหอยากจะด่าเลยนี่อย่างของทีนี่ยังดียังขยับเขาได้นะฮะ แต่ว่าก็ฝืนนะ เสียวหักอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ จะประมาณนี้นะผมกับการรีวิวเปรียบเทียบ งานกล่องขาวของ Red Ranger Yellow Ranger แล้วก็งาน ทู Pack Red Ranger กับ Yellow Ranger นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปอ่า ของ Line Lightning Collection ทั้งทั้งตอนเลยเป็นการสรุปไม่ใช่เฉพาะของ Mighty Morphin ด้วยนะจะสรุปให้ทุกตัว เลยนะฮะว่าแต่ละรุ่นแต่ละเจนมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงควรจะซื้อแพ็คไหนให้แนะถ้าให้ผมแนะนำนะว่ามันควรจะซื้อแพ็คไหน หรือว่าไม่ซื้อแพ็คไหน อะไรแบบนั้นนะครับ ก็คิดว่าคงจะจบคลิปแล้วนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Rangers Talk Talk ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.